สวัสดีค่ะ แฟนคลับ FC ที่กำลังติดตามและก็รับชมในตอนนี้ มื้อนี้แอดมินก็จะมาบอกข่าวแจ้งข่าวเนาะพี่น้อง สำหรับแอ้ม ชลธิชา นักร้องสาวที่กำลังมีกระแสแล้วก็กำลังมาแรงอยู่ในขณะนี้ แชมป์ดวลเพลงชิงทุนกว่า 21 สมัย แล้วก็เป็นเจ้าของผลงานเพลงคำสัญญาที่ชานุมาน ที่ยอดวิวปาเข้าไปเกือบ 10 ล้านวิวแล้วในตอนนี้ ล่าสุดน้องเป็นศิลปินเต็มตัว ก็จะมีทั้งคนรัก คนหวังดี แล้วก็มีทั้งคนที่หวังดีหรืออาจจะประสงค์ร้ายเนาะพี่น้อง ก็ได้สร้างกลุ่มกลุ่มหนึ่งขึ้นมา ชื่อกลุ่มว่าแอ้ม ชลธิชา วงเล็บ GMM แกรมมี่โกลด์ ในกลุ่มแอ้ม ชลธิชาแฟนคลับที่เป็น Official หลักเนาะพี่น้อง ผู้ดูแลได้ออกมาโพสต์เตือนลูกเพจอยู่ในกลุ่มเนาะ ว่าเพจนี้ไม่ได้รับการอนุญาตจากน้องแอ้มนะครับ แอดมินบ้านฮักเพิ่นก็ได้ออกมาโพสต์เพื่อเตือนว่าการสร้างกลุ่มนี้ไม่ได้รับอนุญาตจากน้องแอ้ม ชลธิชาโดยตรง อาจจะมีการใส่ไปในทางที่บ่ดีบ่ อาจจะเป็นลักษณะของการหลอกหรือเปล่า จั่งซี้กะฝากให้แฟนคลับที่ติดตามเนาะพี่น้อง ได้ใช้วิจารณญาณในการเสพแล้วก็การเข้าร่วมเนาะพี่น้อง แฟนคลับก็เข้ามาคอมเมนต์เนาะว่าให้กำลังใจ แล้วก็แฟนคลับก็ช่วยกันสอดส่องดูแลเนาะพี่น้อง สิ่งไหนที่ไม่โอเคเกี่ยวกับตัวของน้องแอ้ม ชลธิชา หรือว่าศิลปินเอง แฟนคลับกะซอยกันกดรีพอร์ต กดสแปมเนาะพี่น้อง กดยกเลิกหรือว่าไม่ติดตามเนาะ สำหรับช่องทางการติดตามของน้องแอ้มเนาะ สำหรับท่านที่เข้ามาติดตามรับชมใหม่ ก็จะมีกลุ่มที่เป็นกลุ่มของแฟนคลับ นั่นก็คือแอ้ม ชลธิชาแฟนคลับ วงเล็บแอ้มดวลเพลงชิงทุน ในนั้นก็จะมีผู้ติดตามประมาณ 28,000 คน กลุ่มนี้ก็จะพูดคุยเกี่ยวกับคิวงานการแสดงของแอ้ม ชลธิชา รวมไปถึงการซัพพอร์ตต่างๆเนาะพี่น้อง จากบ้านฮัก ตั้งแต่แอ้มได้เข้ามาเป็นนักร้องในรายการประกวดดวลเพลงชิงทุน จนกระทั่งเป็นศิลปินเต็มตัวจากค่ายแกรมมี่โกลด์ ภายใต้การดูแลซัพพอร์ตจากครูสลา คุณวุฒิ สุดยอดบรมครู วงการเพลงลูกทุ่งที่มีคุณภาพเนาะพี่น้อง หรือว่าพี่น้องอยากติดตามน้องแอ้ม ชลธิชา ก็สามารถติดตามได้จากช่องทางดังนี้เนาะ แฟนเพจแอ้ม ชลธิชา พิมพ์เป็นภาษาไทยเนาะพี่น้อง ผู้ติดตามประมาณ 25,000 คน พี่น้องก็สามารถเข้าไปกดเลือกเบิ่งได้ นี่ก็คือเป็น Official หลักที่มาจากทางของน้องแอ้มชลธิชา ก็จะอัปเดตคิวการแสดงหรือว่ากิจกรรมต่างๆ หรือว่าท่านใดที่อยากติดตามเนาะเป็น Facebook ส่วนตัวก็ชื่อภาษาไทยเหมือนกัน แอ้มชลธิชา แต่ว่าจะเป็นรูปโปรไฟล์จะเป็นรูปที่ใส่ชุดนักเรียนเนาะพี่น้อง ก็จะมีผู้ติดตามอยู่ 36,000 คน อันนี้ก็จะเป็น Facebook ส่วนตัว หรือว่าจะเป็นช่องทาง YouTube ก็สามารถติดตามได้ พิมพ์คำว่าแอ้มชลธิชา เป็นภาษาอังกฤษเนาะพี่น้อง ตามที่แอดมินได้แนบรูปให้กับสำหรับแฟนคลับได้เบิ่งเนาะ ผู้ติดตามก็ 161,000 คน ก็จะมีคลิปไลฟ์สไตล์ในแต่ละวันของแอ้มชลธิชา ถ่ายให้กับแฟนคลับ FC ได้ติดตามและก็รับชม จังใดก็ฝากแฟนคลับ FC เนาะติดตามแอ้มชลธิชา ใน Official ที่เป็นทางการ หรือว่าช่องทางที่ดูน่าเชื่อถือเนาะพี่น้อง ก็ช่วยกันกดไลค์กดแชร์ เพื่อเป็นกระบอกเสียงเนาะพี่น้องสำหรับแฟนคลับ FC ที่รักแล้วก็เอ็นดูนักร้องสาวคนนี้ น้องแอ้มชลธิชาสำหรับคลิปนี้แอดมินก็ขอแจ้งข่าวส่ำนี้เนาะพี่น้อง แล้วพ้อกันคลิปต่อไป สวัสดีค่ะ
คนนี้ไงเล่าที่เราเลือกเอง ทั้งดีทั้งเก่งโหวตให้ท่วมท้น